สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้เนี่ยจะเอาอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันมาให้ดูแบบเช่นเคยนะครับ แบบทั่วไปนะฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะครับ ถึงวันที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแชร์จอเช่นเคยนะฮะ เราจะดูผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะ โอเค เราจะดูกันตั้งแต่ Shutterstock นะครับ Shutterstock เดือนนี้ก็เพิ่งมี สี่สิบ โหลดนะครับ แล้วก็ สิบสอง เหรียญนิดๆนะฮะ วันที่ เจ็ด วันที่ เจ็ด ผมไม่มีโหลดนะครับ อืม วันที่ แปด ไปเลย มี หนึ่ง โหลดนะครับ วันเสาร์ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เหรียญ โหลดเดียวเลย ก็คือเป็นภาพ background ที่ขายดีที่สุดนะครับ สีดำไปต่อกันที่วันที่ เก้า ก็มี หนึ่ง โหลดนะครับ ศูนย์จุดหกหก นะครับ เป็นภาพน้ำ ตั้งแต่สมัยปี สองพันยี่สิบ นะครับ อืม แล้วก็วันที่ สิบ มี เก้า โหลดนะครับ ก็มี background ที่ขายดี สอง โหลด รวมแล้ว ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ แล้วก็ภาพใหม่โดนเหมานะครับ โดนเหมาเป็นคอลเลกชันเลย ให้ดูทีละรูปนะ รูปนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า นี่เป็นแบบ background เบลอเหมือนกัน ขาย เอ่อ ถ่ายส่งไปตั้งแต่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ ก็ สามสี่ เดือนขายได้ละ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่เก้า ภาพนี้ทุกคนจะจำได้ว่าใน Adobe Stock เนี่ยขายดีมากนะครับ แต่ว่าใน Shutterstock เนี่ยเพิ่งขายได้ เพิ่งถ่ายหนึ่งมีมีนาเนาะ ก็ประมาณเดือนกว่าๆขายได้ละ แล้วอีกรูปหนึ่งก็ ศูนย์จุดสี่เก้า เหมือนกัน อันนี้ก็ สามสิบ มีนานะครับ เดือนกว่าๆถ่ายพร้อมๆกัน หนึ่งโหลด แล้วก็ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ อันนี้เมษา เจ็ด เมษานะครับ เพิ่งถ่ายไม่กี่วัน สี่ห้า วัน เรียบร้อย ขายได้แล้ว แล้วก็ background สีดำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ภาพน้ำเก่าๆ ภาพหนึ่ง ไปกันที่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า มี สอง โหลดนะครับ มีภาพน้ำส้มนะครับ ที่ถ่ายเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า แล้วก็ Wooden Table สนามหญ้านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็วันที่ สิบสอง เป็นวันพุธนะครับ มี สี่ โหลดนะครับ ณ ตอนนี้มี สี่ โหลด แต่ยังไม่หมดวันนะฮะ รวมแล้ว ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ก็โหลน้ำ ศูนย์จุดสามหก นะครับ โหลน้ำ แล้วก็ Wooden Table ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ภาพน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น้ำ อืม ก็ ก็ไม่เก่ามากนะ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ Wooden Table ที่เป็นสนามพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้นไม้ ก็เป็นโหลดแรกนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ Adobe Stock นะครับ ตอนนี้มี สิบสี่ เหรียญนะ เบิกรอบที่ สาม แล้ว กำลังจะเข้ารอบที่ สาม มี สองร้อยเก้าสิบเก้า โหลด เดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่ สิบ เรียกวันที่ เจ็ด เดือน สี่ จนตัวนี้ ไปกันเลย Wooden Table นะครับ ศูนย์จุดสามหก เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูด้วย นี่นะฮะ ก็ขายได้บ้าง แต่ใน Shutterstock ขายดีนะรูปเนี้ย แล้วก็ Wooden Table ที่มาแรงนะครับ ศูนย์จุดหกแปด รูปนี้ก็เห็นกันบ่อย ก็ยังขายได้อยู่ ต่อไปก็เป็นภาพป๊อปนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ภาพ background ภาพเป็นริ้วๆนะครับ เป็นเงานิดๆนะครับ แล้วก็ภาพ background สีดำสนิท ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ภาพใหม่นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า เป็นภาพเป็นริ้วๆ background เบลอทั่วไปนะ ผมก็เอาส่งไปแบบเดิมซ้ำๆ ดัดนิดดัดหน่อยบ้างอะไรเงี้ย ออกแนว pink gold เห็นไหมผมใส่ keyword ว่า pink gold แล้วก็ภาพแนวโพนะครับ เป็น เป็นแนวแบบโฮโลแกรมแบบภาพเป็น เป็นโหวตคะแนนอะไรเงี้ย ศูนย์จุดสามหก ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำโฮโลแกรมเลย เดี๋ยวต้องกลับมาทำนิดนึงละ เพราะเริ่มขายดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ภาพเดียวกันกับภาพสีชมพู pink gold เมื่อกี้นะ ศูนย์จุดเก้าห้า เห็นไหม ส่งเซตเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้ภาพใหม่ของผมแนวภาพเป็นริ้วๆเนี่ย ส่งแล้วก็หวังผลได้ไม่กี่วันหวังผลได้เลยนะครับ นี่ครับผม Yellow Brown นะฮะ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ภาพนี้ก็ไม่นานมากเท่าไหร่ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ภาพใหม่เหมือนกัน ศูนย์จุดสามหก นะครับ Red and Pink เนี่ย เห็นไหม เนื้อหาภาพของผมคล้ายๆกันทั้งนั้นเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะก็ส่งต่อไป แล้วก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ภาพแบบ background แนวกราฟิกโค้งๆ curve ๆหน่อย อันนี้นะครับ ก็เป็นโหลดแรก รู้สึกว่าเพิ่งทำไม่นานเหมือนกัน แล้วก็ภาพ isolate นะครับ นานๆขายได้สักครั้งหนึ่งส่งไปตั้งนานแล้ว ศูนย์จุดหกเก้า ภาพแบบกล่องนะ เป็นกล่อง เนี่ย กล่องอย่างนี้แหละ แล้วก็เอามาวางวางสามอันก็เป็นโหลดแรกนะครับ แล้วก็ background pink gold แน่นอน ยังขายได้ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ขายดีนะครับ Wooden Table ศูนย์จุดเก้าห้า นะ ภาพนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโหลดที่สองแล้วหรือเปล่า ก็ยังขายได้ แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆสีชมพู อันนี้ก็ขายดีนะ รูปนี้ ศูนย์จุดหกเก้า เดี๋ยวขอดูเวลานิดนึง ได้อยู่ แล้วก็นี่เหมือนกัน background เดียวกันกับ pink gold เมื่อกี้แต่ย้อมสีนะ ออกทองทอง ราคาก็ ศูนย์จุดสี่สี่ แล้วก็ภาพป๊อป ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็อันนี้ก็เพิ่ง อ่า ไม่นานภาพเป็นริ้วๆเหมือนกันนะ ขายดีเหมือนกัน เริ่มขายดีแล้วรูปเนี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ แล้วก็ภาพน้ำสีชมพูก็ขายดี ศูนย์จุดสามหก อืม อันนี้นะฮะ แล้วก็ภาพป๊อป แล้วก็ Wooden Table แล้วก็ Pink Gold นะครับ ศูนย์เก้าสามศูนย์สามหกศูนย์สามหก อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อย โอเค ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะมีแต่ คอนเทนต์แบบพูดแต่เรื่องสาระอย่างเดียวก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมเพิ่งตื่นแล้วก็นอนน้อยมากนะครับ อาจจะพูดไม่คล่องแล้วก็อาจจะไม่มีลูกเล่นอะไรเลย <laughs> วันนี้นะครับ นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ